ค่ะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ของเราค่ะเป็นกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรม เชิญชวนรักการอ่านโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามของเราค่ะไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหนองสะแกสี่ขอนำเสนอ ชวนกันรักการอ่าน
ปอปลาอ่านว่าปอ สระเอีย
ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต จะชอบผิดในมนุษย์
ค่ะ ขออาค่ะอ่านว่าค่ะ ขออาค่ะไม่เอกค่ะ
ค่ะชื่อเด็กหญิงพัชราเทียนจบชื่อเล่นชื่อลูกปลาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนชอบล้อเลียนพื้นโล่งเตียนเรียนเรียบดี
ภาษาไหวซ่า เยาวชนสมัยนี้นะคะคุณผู้ชมใช้ภาษาผิดเทคโนโลยีสมัยนี้นั่นคือ ไลน์ Facebook พิมพ์กันผิดจ้าละวันกันเลยทีเดียว ไปชมสถานการณ์กันเลยค่ะ จำลองค่ะเด็กและเยาวชนมักเขียนผิดคำว่า เดี๋ยว แต่คำที่ถูก เดี๋ยว อนุญาตที่มักเขียนผิดค่ะ ส่วนอนุญาตที่เขียนถูกต้อง คำที่มักเขียนผิด ไหน คำที่เขียนถูกค่ะ ไหน เป็นยังไงล่ะครับผู้ชมว่าภาษาไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย พบกับดิฉันได้ใหม่ มาดามมุดกับภาษาไวซ่าได้ใหม่
いいんだよ。誰かにバカにされてもなんともない。だって私の
และนี่นะคะคือห้องสมุดของโรงเรียนเรา
ซึ่งมีหนังสือหลากหลาย เพียงพอต่อนักเรียนทุกคน
ในช่วงพักกลางวันเรามีกิจกรรมที่เป็นแคมเปญของปีการศึกษานี้คือกิจกรรมพี่ชวนน้องอ่าน
กิจกรรมนี้มีพี่ๆระดับชั้นป .ห้า และก็ป .หก พาน้องๆอ่านหนังสือทุกๆวันเลย
นอกจากนี้เมื่ออ่านจบหนึ่งเล่มน้องๆมีสิทธิ์จะได้รับสแตมป์เพื่อสะสมลุ้นรับของรางวัลเมื่อจบแคมเปญด้วยนะคะ
ก่อนจบคลิปนี้ขอเชิญชวนให้อ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ หนังสือคือของขวัญที่เราสามารถเปิดได้ครั้งแล้วครั้งเล่า สวัสดีค่ะ
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่คล้ายๆ